เออทำไมดึงไม่ออกเนี่ย
เป็นโรคอะไรชอบเอามือแหย่รูแหย่แล้ววันนั้นยังไม่เข็ดเหรอมานี่ไปเร็วตามแม่ไปชั้น5เลยไปทำงานเร็ว ไปเร็ว
แม่ให้หนู
ไม่เอาหนูจะเอา
เดี๋ยว นัชชา โอ้ยนี่แผลใกล้หายแล้วน้องพิมพ์ดูสิเนี่ยนัชชานี่แผลหนูเนี่ยใกล้จะหายแล้วอย่าเอานิ้วไปแหย่รูอะไรอีกนะฮะนี่ทำไมถึงชอบแหย่รูป้างงจริงเลยป้างงจริงใช่ไหม
ก็เวลาก็ลองแหย่ดูเผื่อถ้ามันไม่ติดอีกจะได้แหย่บ่อยๆไงคะ
นัชชาแหย่รูมันสนุกตรงไหนคะ
ก็สนุกสิคะ
เดี๋ยวนะถ้ามันไม่ติดจะได้แหย่บ่อยๆ
โอ้โห
งงไหม
เป็นเด็ก
แล้วถ้ามันติดล่ะ ก็ติดแบบนี้ใช่ไหมเราให้ไงเลือดไหลนิ้ว
ใช่
โอ้ยแม่ไม่เข้าใจจริงๆเลย
นั่นสิคะไม่เข้าใจจริงๆเลยตอนเด็กหนูไม่เห็นจะแหย่รูเลย
น้องพิมพ์ตอนเด็กๆหนูก็แหย่คือหมีหนูเนี่ยแม่เย็บเท่าไหร่ก็ไม่มิดเพราะว่ามันเป็นรูเรื่อยพอรูนี้แหย่แม่เย็บหนูก็แหย่แหย่แหย่พี่มาแหย่มีจนพุนไปหมดเลยรู้ป่ะ ไม่เข้าใจจริงๆทำไมเด็กชอบแหย่รูเนี่ยนัชชาเนี่ยเอาไปแหย่ไอ้รูเหล็กล็อกกรประตูเนี่ยเอาไม่ออกมันก็บาดจนเลือดไหลเลยเห็นไหมที่หลังไม่เอาห้ามแหย่รูอะไรเลยเข้าใจไหมฮะมันไม่สนุกหรอกฮะทำอย่างอื่นเล่นของเล่นดีกว่าเนาะห้ามแหย่นะโอเคดีมาก
A few moments later.
นัชชาอย่าบังสิลูก เอ้าเราเดินไปไหนน่ะ วันนี้ก็โฆษณาเยอะจัง
มานั่งเล่นที่โต๊ะป้ากวน เพื่อนเก้าอี้ตัวนี้สบายจริงๆว้าวมีของเล่น เยอะแยะเพียบมาก สิ่งมากมายเลย ปากกาก็มีหนังสือก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเฮ้ย เฮ้ยดูอะไรอ่ะน่าใหญ่จังเลย แย่ดิเกลือแห่ แห่ หูสนุกจังเลยแย่ได้ทุกนิ้วเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้นัชชา เดินเข้าไปในห้องทำงานเราหายเข้าไปตั้งนานน่ะ ไปทำอะไรอ่ะ นัชชา อุ๊ยโอ้ยหูดับเลยอ่ะกรี๊ดทำไมคะนี่แล้วมา อะไรโต๊ะป้ากวางฮะมาทำอะไรคะ
มาจับตัวให้
เดี๋ยวนะจัดโต๊ะให้ไม่ต้องเลยโต๊ะเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเอกสารหาย
มา จะให้มัน สวยๆอย่างนี้สวยแล้ว
นี่มาทำอะไรบอกมาซะดีๆอุ๊ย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 แอบมาแหย่รูอะไรหรือเปล่านี่เดี๋ยวดูก่อนโต๊ะป้าไม่มีรูอะไรหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะอุ๊ยไม่ไว้ใจอ่ะเกิดแบบมาหยิบจดหมายเอกสารลูกค้าไปทำไงนี่ไปนั่งดูทีวีกับป้ากวางเลยมานี่เลยไปดูทีวีกันเร็วไปแล้ว นัชชาดูสิไปเร็ว
อุ้ยไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
อ่ะมานี่เลยนั่งดูทีวีกับป้ากวางนี่แหละอย่าไปซนที่ไหนนี่แต่ละอย่างก่อวีรกรรมจนปวดหัวไปหมดวันก่อนก็หายตัวไปหากันทั้งบ้านนึกว่าจมน้ำไปแล้วนี่แล้วอะไรเนี่ยแล้วก็ไปไหนมือไหนเนี่ยมือนี้นี่ยังแดงอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเอานิ้วไปแหย่รูเหล็กเนี่ยมันเกือบจะบาดนิ้วขาดถ้านิ้วขาดเธอทำไงเป็นด้วนอย่างนี้เลยนะรู้เปล่านี่นั่งดูเขาร้องเพลงกันดีกว่าป่ะ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ๋อมีเก็บตังค์ด้วยเหรอได้รอสักครู่นะคะค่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 ะอุ๊ยนัชชาป้าก่อนจะต้องลงไปเอาของที่เขามาส่งอ่ะ นัชชานั่งดูทีวีอยู่คนเดียวได้ไหมแป๊บเดียวห้ามไปไหนนะป้ากวางไปแป๊บเดียวเองเข้าใจไหม
ได้ โอเค สวยจังเลยอ่ะเย้เฮ้ยเจอแล้วฟ้าด้านไงมีรูอยู่3 รู โหรูใหญ่ไปมันแย่ไม่สนุกอ่ะ ที่ฝาแก้วมีรูด้วย โอ้โห สนุกจังเลยอย่าอีกนิ้วอย่าอีกนิ้ว สนุกสนุก เฮ้ยอันนี้ก็มีรูแย่ดีกว่า เย่ เย่
นัชชา โอ้ยเอาอีกแล้วกินเสร็จแก้วหูอีกแล้วนี่เห็นชัดๆเลยกำลังจะแหย่รูใช่ไหมนี่เอาดอกไม้ตกใบไม้ป้ากวางออกด้วยนี่ป้ากวางบอกแล้วไงว่าอย่าแหย่ถ้ามันติดทำไงนี่ตอนนี้อะไร จะแหย่รูนี้เหรออย่าบอกนะอย่าบอกว่าจะแหย่นี้นะมันเล็กมากนะนัชชาเนี่ยแล้วมันเป็นพลาสติกคมด้วยถ้านัชชาแหย่ไปเนี่ยมันจะบาดนิ้วรู้ไหมป้าบอกแล้วว่าอย่าแหย่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายต่อนิ้วทำไมไม่ฟังกันบ้างเลย อะไร บ่นแค่นี้หนี ไม่รู้จะแหย่อะไรกันนักกันหนาแหย่รูนี่มันสนุกตรงไหนบอกก็ไม่รู้จักจำโอ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างล่างไม่ได้แล้วเดี๋ยวป้ากวางด่าแน่แอบมาอยู่ข้างบนกับพี่พิมพ์ดีกว่าพี่พิมพ์ขออยู่ด้วยคนนะ
หืมได้เลยอ่ะทำไมอ่ะไปซนกับป้ากวางมาอีกละสิรู้เลยอีกแล้วนะชาเอ้ย อยู่ได้แต่ห้ามซนนะห้ามดื้อนะ
ค่ะดูในตัวนี้สิมีอะไรให้แย่บ้างว้าว หุยในกล่องนี้มีรูด้วยแย่ดิเกลือ ติ๊กตกติ๊กตก สนุกจังเลย
หูฟังแบตหมดแล้วต้องเอากล่องก่อน กล่องหายไปไหนอะเฮ้ยนัชชาทำอะไรอะ
อ๋อหนูเช็ดให้ค่ะหนูเห็นมาแล้วหนูก็เลยเช็ดให้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยนัชชา ไม่ใช่แหละไม่ใช่แล้ว นัชชาห้ามแตะของพี่พิมพ์โอเคไหมห้ามดื้อห้ามสนเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ใครจะไปเชื่อว่าทำความสะอาดให้ ว่าแหละในกล่องเนี้ยมีรูแหย่รูอีกแล้วนัชชาเอ้ยโชคดีนะอันนี้เป็นรูแบบไม่เจ็บอ่ะ โอ้ยดื้อจริงๆ
เฮ้ยลูก เฮ้ยลูกรักของแม่แย่ดีกว่าโอ้ย แย่ดีกว่า มีรูทุกขนาดเลยเย้ แบบเล็กแบบใหญ่ แบบไซส์ M ก็มี แบบไซส์กลางก็มีดีจริงๆแย่ได้ทุกนิ้วเลย นิ้วชี้ก็แย่ได้ โอ้ดีดีจังเลยดีดี
อะไรลูกรักของแม่มีรูทุกขนาดแย่ดีกว่าอะไร
รออยู่แม่
นัชชา อาจารย์นัชชาโถเอ้ยมันนั่งแย่รูอยู่ตรงนี้นี่โอ้โหไม่ต้องเลยมาแย่รูตะกร้าเสื้อผ้าพี่พิมพ์เนี่ยนัชชาเอ้ยทำไมหนูถึงซนแบบนี้เนี่ยพอหนูแย่รูแล้วโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวนิ้วหนูก็ติดเอาไม่ออกเลือดก็ไหลอีกโอ้โหนัชชาร้องไห้แงแงอย่างเงี้ยแล้วใครจะรับผิดชอบ
พิมพ์ใจร้าย
นัชชาพี่พิมเป็นห่วงหนูไงเดี๋ยวหนูก็เลือดไหลหรอกหยุดแย่รูได้แล้วนัชชาเนี่ยเอาไปเลยไปลงไปอยู่กับแม่ก็ได้ไป
ไปก็ได้พี่พิมพ์ใจละชอบ มีแต่คนใจร้ายใจร้ายเราเล่นตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยแถวนี้ไม่รู้อะไรให้แย่ไหมเนี่ย เฮ้ยเจอรูแล้ว เย้สนุกจังเลย เย้ เย้ให้ยังมอนสนุก ทำไมดึงไม่ออกเนี่ย ทำไมดึงไม่ออกเนี่ย
เนี่ยนัชชาเอามือแหย่รูอีกแล้วไหนเดี๋ยวเป็นโรคอะไรชอบเอามือแหย่รูแหย่อีกแล้ววันนั้นยังไม่เข็ดเหรอมานี่ไปเร็วพาแม่ไปชั้น5เลยไปทำงานเร็ว ไปเร็ว ไม่ต้องร้องก็หนูเอานิ้วไปแหย่สายยางทำไมโอ้ยไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเงียบเงียบเร็วเงียบเงียบโอ้ เงียบเงียบไม่ร้องก็หนูแหย่ทำไมเรา
A few moments later.
นี่นั่งรอตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ทำความสะอาดก่อนห้ามไปไหน
ดูสิเหลือให้ อีกไหม เจอแล้วรูแย่ สนุก สนุกจังเลย นี่อีกรูนึง พอมารูนี้มันไม่รู้สึกสนุกอ๋อ มันใหญ่ไป
นัชชามาทำอะไรตรงนี้บอกให้ไปอยู่ตรงนู้นเร็ว
จ้าแม่หนูอยู่ในห้องนี้ไม่ไปไหนหรอกจ้ะ ใหญ่ดีกว่ารูนี้ใหญ่ไปมันไม่สนุก ใหญ่ ไม่ใช่ ใหญ่หอนะ ดีจัง อุ้ยแย่แล้วแม่ทำไมถึงไม่ออกแม่ ทำไมถึงไม่ออกแม่
เสียงนัชชาร้องโวยวายทำไมอีกเนี่ยอะไรนัชชา
อุ๊ย ถ้าแม่มาต้องโดนด่าแน่เลยไม่มีอะไรจ้ะแม่จ๋า เราจะทำยังไงกับนิ้วเราเนี่ยติดจนบวมหมดแล้วเนี่ย
นัชชาร้องโวยวายอะไรตะกี้
ไม่มีอะไรจ้ะแม่จ๋า
เอาไปแม่จะไปซักผ้าไปอยู่กับป้ากวงไป
ค่ะ
พิมพ์นี่กินขนมแล้ว
ได้ค่ะ
เอารสอะไรชาเขียวเหรอ
อันนี้อะไรค่ะชาเขียว
โอ้ยแม่เอารสสตรอเบอรี่ดีกว่า
นี
เฮ้ย่นี่ก็ของโปรดนัชชานะเนี่ยนัชชาชอบกินรสช็อกโกแลตเอ้า
เหรอคะ อื ม
นัชชามาพอดีมานี่
มานี่มานี่มานี่มาแล้ว
นั่งข้างปากกวางแล้วนัชชานี่เอาอะไรรสช็อกโกแลตของโปรดใช่ไหมกินไหมกินไหม
กินค่ะ
นั่งเลยมานี่ป้ากวางหยิบให้ อ่ะ
หนูไม่เอาแล้วค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะก็ของโปรดนี
หนู่เปลี่ยนใจแล้วค่ะ
เป็นใจแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้า
อืมอร่อยจังเลยอะค่ะแม่
นี่อร่อยมากเลยทุกรสเลยเนี่ยชาเขียวสตรอเบอรี่เพื่อนแม่มาให้ใครกินอีกคนก็ชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจังเลยอ่ะ
อยากกินมากเลยพี่พิมพ์กับป้ากวงกินกันใหญ่เลยทำไงดี
นัชชาไม่กินแน่หรอนี่ปกติหนูชอบอันนี้มากเลยนะ
ไม่กินค่ะ
โลกอ่ะไม่กินก็ไม่กินอะไรเนี่ย
จะไป
แม่กินช็อกโกแลตบ้างดีกว่าพี่มาอีกไหม
อืมกินได้ค่ะจะกินได้ค่ะมีรสอะไรบ้างคะเนี่ย
นี่มันมีช็อกโกแลตแบบธรรมดากับ dark choc นะเอาอันไหน
เอาแบบธรรมดาแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวชิมให้นี่ธรรมดานี้เดี๋ยวชิ
อ่า
มให้หมดรสเลยนะ
ได้ค่ะ
อร่อยทุกอันเลยแม่บอกให้ อร่อยมากเลยอ่ะ มีน่านัชชาชอบกินรสนี้รสช็อกโกแลตอร่อยมากเลยเนาะ
อืม
ป้ากวงกับพี่พิมพ์กินรสช็อกโกแลตหมดแน่เลย
อุ๊ย น้องพิมหมดแล้วว่าเหลือห่อสุดท้ายเลยอ่ะอุ้ยเสียดายเนอะซื้อมาน้อยไปหน่อยเนี่ยซื้อมาจากญี่ปุ่นเนี่ยโอ้หมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ
เฮ้ย นั่นสิคะแม่ งั้นหนูขอนะคะสุดท้าย
อ่ะก็ได้แม่ให้หนู
ไม่เอาหนูจะเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว นัชชา เดี๋ยวอุ้ย ทำไมขวดมันมาติดอยู่ที่นิ้วหนูอ่ะ
หนูเล่นค่ะ
หนูเล่นพี่พิม
นัชชาแย่ลูกอีกแล้วละสิท่าโอ้โหย
ตายแล้วพิมทำไงดีอะมันไม่ออกเลยลูกเดี๋
เห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องติดนะ
ยวน้องนิ้วหัก ทำไงดีอะอุ้ยเดี๋ยวน้องพิมเบาๆเบาๆเดี๋ยวน้องนิ้วหักเจ็บไหมอะนี่มันเหมือนติดนานหรือยังทำไมมันดูบวมแล้ววะลูก
ติดทั้งวันแล้วค่ะ
ติดทั้งวันแล้วแม่รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
โอ้โหนะจ๊ะทำไงดีอะน้องพิมช่วยกันคิดเร็ว
เออเขาบอกให้เอาสบู่ถู
สบู่ใช่ไหมนะจ๊ะมานี่มีไปอ่าน
สบู่ น้ำยาล้างจานก็ได้ค่ะบีบใส่
นี่
มาเร็วมาเร็ว
อุ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้วน้องพิมพ์นี่เราถูมาตั้งนานแล้วนะมันยังไม่ออกเลยเดี๋ยวล้างก่อน
ยังไม่ออกสักทีอะคะ
อุ้ยเอายังไงก็ไม่ออกอะเนี่ยเหมือนมันแน่นมากเลยใช้น้ำสบู่ใช้น้ำยาล้างจานอะไรก็ไม่ออกเนี่ย โอ้ยตายแล้วทำไงดีเนี่ย แม่ว่านะโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงโอ้ยนิ้วมันแดงแล้วนะชาหนูอย่าไปดึงสิ ยังไงดีอะทุบไหม
เฮ้ยแล้วถ้ามันโดนนิ้วน้องขึ้นมาทำไงล่ะคะ
แม่จะทุบเบาๆนัชชาป้ากวางทุบนะ
ค่ะ
นัชชาป้ากวางจำเป็นต้องใช้วิธีนี้อะ
อย่าทุบนิ้วหนู
โอ้ยนัชชา
โอ้ยไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ปิดตาให้จะได้ไม่เห็นนะคะ
อ่ะมาน้องพิมจับน้องเลยก็หนูอ่ะทนขนาดนี้แล้วไม่รู้จะเอาออกด้วยวิธีไหนแล้วเนี่ยนะ
นะ
เอานะ เอานะ1 2 3หลุดแล้วนัชชา แล้วไหนบวมไหมพี่สาหูยบวมเลยนี่นัชชาเห็นไหมเนี่ยซนจนได้เรื่องทีหลังจะเอาไปแหย่อีกไหม
บวมแดง
มันบวมไปหมดแล้วเนี่ยก็หนูแหย่โน่นแหย่นี่ป้าว่านะเราอุตส่าห์บอกแล้วว่าห้ามแหย่นี่แหย่ทั้งวันเลยแหย่อะไรบ้างเนี่ย
นั่น ใช่ไปแหย่ตะกร้าผ้าพิมพ์ด้วย
แหย่ตะกร้าบ้านพี่ผ้าพี่พิมพ์นี่แล้วก็ไปแหย่เนี่ยรูตะกี้เนี่ยนะรูแก้วรูอะไรก็แหย่
แย่ทุกรูแล้วก็ไปแย่ประตูห้องเก็บของด้วยแล้ววันนั้นติดออกไม่ได้อีกร้องไห้ลั่นบ้านลั่นห้อง
เออ ใช่ก็เนี่ยแผลยังอยู่เลยแล้วดูดิเนี่ย
นี่แผลเก่ายังไม่หายไป
นัชชา ถ้าเกิดว่าป้ากวางเอาออกไม่ได้หนูต้องกลายเป็นมนุษย์นิ้วขวดเลยเอาไหม หยิบอะไรกินก็ไม่ได้นะเขียนหนังสือก็ไม่ได้นะ
นั่นสิ
โอ้ที่หลังจะแหย่อีกไหม
ไม่แหย่แล้วโอเคไหมคะสัญญาก่อน
อ่ะ สัญญาไหมอ่ะสัญญาก่อนสัญญาต่อไปนี้ห้ามแหย่นะ
เก่งมากคนเก่ง
โอ้ยจ๋าเอ้ย